สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สี่นะครับผมเนาะงวดประจำวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหลังจากหยุดมาสองวันนะครับเนาะเสาร์อาทิตย์นะครับ สำหรับแนวทางของเรางวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะก็ถือว่าสายรูดเนี่ยทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนี่ยหรือว่าทางบ้านเราบางพื้นที่เนาะก็มาเด้งๆนะครับมาเด้งๆนะครับผลที่ออกนะครับพี่ๆ ผลที่ออก ห้าเก้าสองสี่เก้าเก้านะครับห้าเก้าเลขล่างชุดหกตัวสองสี่เลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสี่เก้าเก้านะครับของเรารูดที่เก้านะครับของเราวิ่งรูดที่เก้านะครับพี่ๆเนาะตัวเจาะนี่ไม่มานะครับตัวเจาะไม่มาเนาะต้องขอโทษด้วยตัวเจาะนะครับใครรูดที่เก้านะครับพี่ๆ ถ้าเกิดทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่ห้าเก้าแล้วก็เก้าเก้านะครับส่วน ฝั่งฝั่งเรานะครับเนาะถ้าเกิดเป็นบางพื้นที่ก็ได้แค่แนวทาง เลขเลขบนนะครับก็คือเก้าเก้านะครับสายรูดเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็ถือว่าปังๆนะครับพี่แต่ถ้าเกิดใครติดตามในโค้งสุดท้ายเนี่ยเลขเบิ้ลเนี่ยผมเน้นให้อยู่เนาะแล้วก็แนวทางเลขธูปนะครับเนาะแนวทางเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะลงให้นะครับสลับแนวทาง เลขธูปนะครับเลขธูปนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะลงให้พี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแนวทางเลขธูปนะครับ ก็ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางในงวดนี้นะครับผมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้าน เสี่ยงโชคนะครับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ก็ในงวดนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆของเราเนี่ยรู้สึกว่าในสูตรเม็ดเดียวเนี่ยถือว่าสายวิ่งรูดเนี่ยเดินดีมาสี่ สาม สี่งวดแล้วก็มาหลุด งวดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาเข้ารูดเก้านะครับเนาะก็ยินดีกับสายวิ่งรูดด้วยนะครับส่วนสายเจาะเนี่ยยังต้องหาคู่นะครับพี่ๆเนาะ ก็ในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆ สายวิ่งสายรูด นะครับสายวิ่งสายรูดในงวดนี้ ผมให้ไปที่ เลขห้านะครับ ผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ๆ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหก ห้าเก้านะครับ ห้าสี่ ห้าแปดนะครับผมห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าแปดนะครับ ส่วนใน ตัวเน้นตัวเจาะ นะครับสามคู่ ผมเน้นให้ห้าหกนะครับ ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าสี่นะครับพี่ๆตัวเน้นเน้นให้สามคู่นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สามตัวหลักร้อยผมให้ นะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่ ศูนย์ ห้าหกนะครับ ศูนย์ ห้า หกนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ แปด ห้า สี่ นะครับ นี่เลย ศูนย์ ห้า หกแล้วก็แปด ห้า สี่นะครับ สำหรับเลขชุดสามตัวนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับหรือว่ายังไม่แน่ใจเนาะก็เอาแนวทางตัวเลขไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับผมเนาะในงวดนี้ผมขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้มีโชคกันเด้งๆปังๆนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ